นี่จ้าพอเริ่ม ใกล้เห็นไหมคะพวกเพี้ย ก็ยังไม่โฟกัสเพี้ยเขียวๆเห็นไหมคะ เนี่ยจ้ะ ก็จะมา พอเริ่มใกล้หน้าหนาวนะจ๊ะ ก็ว่าจะใช้วิธีใช้ น้ำผสมพริกนะคะ ลองดูแต่ก็ใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะเขาก็ไปแล้วนะคะ พอไม่เข้า สวนประมาณ 4-5 วันได้จ้ะ มาอีกแล้ว นะ มาอีกแล้ว แต่เราก็ได้อยู่นะดู ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่มาก นะ เดี๋ยวเย็นนี้มาจัดการจ้ะ แล้วเราก็ได้กินอยู่นะนี่ ดู นี่จ้ะ นี่ถ้าเพี้ยไม่ลงก็ติดหลายลูกนะคะ เนื่องจากเพี้ยลง ก็คงจะเป็นงวดหน้านะจ๊ะงวดหน้า งวดหน้านอกนั้นก็ติดดอกแต่คิดว่าไม่ทันนะจ๊ะ นอกนั้นก็ติดดอกคิดว่าไม่ทัน ก็อย่างน้อยก็ได้รู้นะคะว่า เขาติดดอกอยู่นะเขาได้กินอยู่เพียงแต่ว่าต้องปลูกให้ไวกว่านี้นะ อันนั้นก็กำลังติดคิดว่าพอได้อยู่ลูกนึงนะ ตรงฝั่งนี้ค่ะเห็นไหม น่าจะได้อยู่จ้ะลูกนั้น แต่เย็นนี้จะต้องเอาพริกมาราดนะคะ ไม่ต้องเผานะคะเอาแค่พริกมาราด ไปดูถั่วบ้างจ้ะ ในมุมของถั่วเห็นไหมคะ เขาได้นะคะเขาได้เพียงแต่ว่า เขาไม่ทัน มันหนาวซะก่อนเนี่ย ดูดอกจ้ะ เขาได้นะแต่เขาหนาวซะก่อน นี่ได้กินแต่ถั่วนี้นะจ๊ะ ถั่วแบนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ได้กินแต่ถั่วรุ่นนี้นะจ๊ะก็ได้หลายอยู่นะได้เก็บหลายรอบอยู่นะ นี่จ้ะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะ ปลูกอยู่9 ต้นไม่ได้เยอะนะคะ ดู ใหญ่ไวจ้ะต้องหมั่นมาดู ใหญ่ไว นี่ ลูกเล็กๆน้อยๆก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะจ๊ะเดือนหนึ่ง ก็ได้เก็บทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยนะจ๊ะ เก็บเข้าสวนอันไหนได้ก็ได้อันไหนไม่ได้ก็ถือว่าเรียนรู้ไปนะ ส่วน อันนี้นะนี่ ที่เห็นอยู่ เป็นดอกผักหินนะ จะเก็บพันธุ์เขาไว้เห็นไหมคะเขากำลังเป็นเม็ด เก็บพันธุ์เขาไว้ปีหน้านะจะได้ไม่ต้องไปซื้อเนาะ ส่วนถั่วฝักยาวนี่ไม่ได้นะคะส่วนถั่วฝักยาวไทย ไม่ได้จ้ะ ส่วน อันนี้นุ่นปล่อยนะคะ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรแล้วจะปล่อยเอาพันธุ์มันค่ะนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะเก็บได้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นุ่นเลิกงานมานุ่นก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ถังนู้นก็ได้แล้วนะคะ คือปล่อยเขาเลย นะเพราะว่ามันใกล้หน้าเขาแล้วนะคะ นี่จ้ะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้านะคะเมล็ดถั่วเนี้ยแพงนะ ซองหนึ่ง39 โคน39 โคนก็100 กว่าบาท ก็มีไม่กี่เม็ดนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเห็นไหม เราได้แบ่งปันให้คนอื่นอีกเมล็ดพันธุ์รอบนี้ได้แบ่งปันให้เพื่อนๆอีกหลายคนค่ะ ส่วนอันนี้นี่ เป็นหัวตุ๊บปุ๊กตุ๊บปุ๊กยังเหลืออีก2 หัวนะจ๊ะยังเหลืออีก2 หัว ฝั่งนู้นก็น่าจะหมดแล้วแล้วก็มีสลัด ประปรายนะสลัดประปราย แล้วก็อันนี้ นี่จ้ะเดี๋ยวต้องเอาไปเคาะแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาหลุด อันนี้ก็แพงเมล็ดพันธุ์ที่เนี่ยแพงนี่นะจ๊ะ เนี่ยอันนี้เราได้ทันอยู่นะ เดี๋ยวต้องเอาถังมาเคาะเคาะเคาะนะคะ ดู ได้อยู่นะ นี่จ้ะ ได้เมล็ดพันธุ์หลายอยู่นะคะผักชีลาวปีหน้าก็น่าจะได้ปลูกหลายอยู่ นี่จ้ะ มาอัปเดตสวนกัน ให้ดูจ้าปีนี้ไม่ค่อยได้อะไรมากมายก็บางอย่างก็ได้เรียนรู้นะคะว่าควรปลูกช่วงไหนช่วงไหนนะ ยังไงก็ ฝากพี่ๆทุกคนชี้แนะและแนะชี้ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ